สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่ปูหรือดรปูจากเพจ Researcher Thailand นะคะ วันนี้มาไลฟ์เรื่องอะไรหรอ ตอนแรกว่าจะสอนเรื่องของเอเทคนิคในการวิเคราะห์หรือทบทวนวรรณกรรมนะคะ แต่ว่าพี่ปูไลฟ์เรื่องนี้มาหลายวันแล้ว แล้วก็มีน้องๆ inbox มาบอกว่าพี่ปูพี่ปูขอนิดนึงแล้วกันวันนี้ให้พี่ปูไลฟ์เรื่องของเทคนิคในการสร้างเครื่องมือในการวิจัยนะคะ มีคนถามว่าพี่ปูอยู่ไหน พี่ปูยังอยู่บ้านพี่ปูอยู่ค่ะ คือยังไม่ได้ยังไม่ได้กลับคอนโดนะคะ กลับคอนโดกลับคอนโดน่าจะเป็นเย็นๆนะคะ เพราะตอนนี้พี่พี่มีนัดอยู่สองที่ แล้วก็ตอนเย็นก็ไปแช่ออนเซ็นที่ยูโอโมริ เดี๋ยวตอนเย็นพี่น่าจะไลฟ์มาจากออนเซ็นให้อีกที หลายคนจะได้เห็นไลฟ์สไตล์ของพี่ปูว่าพี่ปูทำอะไรบ้าง จริงๆอ่ะตอนบ่ายก็ไป มีคนถามว่าพี่ปูเอาเวลาที่ไหนมาเยอะแยะดูแลสุขภาพจริงๆอ่ะบ่ายพี่ก็ไปทำหน้านะคะ พอตอนเย็นพี่ก็มีนัดคุยคุยโปรเจกต์อีกอันนึงกับเพื่อนนะคะ เป็นโปรเจกต์ที่คือเป็นโปรเจกต์ที่ชอบมาก แล้วก็ตอนเย็นก็จะไปแช่ออนเซ็นนะคะ ก็คือชีวิตเนี่ยก็มีทำบุญอยู่บ้านคิดงาน เจอลูกค้า คุยงานกับพี่ปาอยู่กับน้องทีมงาน คือวันๆพี่มีแต่งานเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีมีแบบว่า relax บ้าง ส่วนใหญ่ relax พี่ปูก็คือจะไปทำบุญไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อย่างอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าพี่ปูไม่อยู่เมืองไทยทั้งอาทิตย์เลย เอ่อประมาณสิบวันนะคะ เดี๋ยวพี่จะไลฟ์มาจากนอร์เวย์ไปดูแสงเหนือด้วยกันนะคะ ใครไม่ได้ไปอ่ะโอ๊ยพูดแล้วขนลุก แต่ว่าจะได้เห็นว่าชีวิตพี่อะทำอะไรบ้างจริงๆอ่ะพี่ปูไปต่างประเทศเยอะมากนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้โพสไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่าบางทีเหมือนเหมือนแบบว่า คือเราแบบว่ามีความเป็นเป็น private แต่ว่าลืมไปว่าตัวเองเป็นบุคคลที่เป็นสาธารณชน คือเมื่อเมื่อใดก็ตามที่เป็นเป็นเน็ตไอดอลอ่ะไม่มีเวลาที่เป็นส่วนตัวแล้วนะคะ ทีนี้มาต่อเรื่องของเรื่องของไอ้นี่การสร้างเครื่องมือ มันมีห้าขั้นตอนนะคะ มันจะมีอยู่ห้าเทคนิคในการสร้างเครื่องมือ หลายๆคนน่ะ เวลาสร้างเครื่องมือแล้วหลงลืมไปว่าเราอ่ะต้องทำอะไรก่อน จริงๆอ่ะการสร้างเครื่องมือคุณต้องกลับไปดูวัตถุประสงค์ก่อนนะคะว่า วัตถุประสงค์คุณตั้งว่าอย่างไรแล้วเครื่องมือ หรือว่ากระบวนการวิจัยของคุณน่ะอะไรที่ตอบโจทย์นะคะ อะไรที่ตอบโจทย์ตอบวัตถุประสงค์ของคุณ คุณต้องเอาเครื่องมืออันนั้นมาออกอ่ะอย่างอ่ะพี่ปู ถ้าใครฟังไลฟ์พี่ปูมา สองสาม วันที่ที่พี่ปูมาอยู่บ้านเข็มทิศเนี่ยเอ่อพี่ปูจะบอกให้ว่าคือมันจะมีพี่ปูจะเล่าเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของความอ้วน คือพี่ตอนนี้พี่ก็ลดน้ำหนักอยู่เหมือนกันนะคะ คือพี่ปูอาจจะเป็นเด็กที่ชอบกินมัน ไม่ใช่ว่า น้ำหนักพี่มีน้ำหนักเกินแต่เป็นแค่บางจุดนะคะ อย่างเช่นที่ต้นแขนแล้วก็ที่หน้าท้อง เพราะว่าอายุเยอะใกล้เลขห้าแล้วมันก็จะแบบระบบการเผาผลาญไม่ดีนะคะ นั้นเราก็ต้องเลือกกินเลือกเลือกเลือกการใช้ชีวิตเลือกการออกกำลังกายเลือก activity ที่จะทำใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะต้องดูว่าเฮ้ย อะไรที่ตอบวัตถุประสงค์เรา อย่างสมมุติโอเค พี่จะสังเกตพฤติกรรมการกินอาหารของพี่ สังเกตดูว่าพี่ปูจะใช้การสังเกตนะคะ หนึ่งคือเพื่อศึกษาพฤติกรรมการกินอาหารของพี่ปู พี่ปูก็จะใช้ว่าเหมือนทำการสังเกตแล้วก็จดบันทึกว่าอะไรที่ตัวเองกินในหนึ่งอาทิตย์ อย่างเมื่อเช้านี้พี่กินอะไรรู้ไหม ก็คือพี่อาจจะกิน กินไอ้นี่ค่ะ กินปลาหมึกยัดไส้ของถนัดแดก คือปลาหมึกสามอันแบบเต็มๆอะค่ะ แต่ไม่ได้กินข้าวนะคะ สังเกตเนี่ยที่พี่ปูพูดให้ฟังเนี่ยคือพี่กินปลาหมึกยัดไส้ของถนัดแดก แต่อย่าลืมว่าปลาหมึกยัดไส้เนี่ย high cholesterol อย่างหนักมาก คือคอเลสเตอรอลเนี่ย high แบบ high มาก พี่ก็กิน อันนี้คือ อันนี้คือหนึ่งของการสังเกตพฤติกรรม อันที่สองก็คือว่าสังเกตดูว่าพี่ปูเป็นคนที่ไม่กินข้าวนะคะ พี่อะไม่กินข้าว แล้วก็ไม่กินของมัน แล้วก็ไม่กินของทอดนะคะ จะกินอะไรที่มันเป็นประมาณต้มๆ กินผัก กินสลัดอะไรพวกนี้ด้วย แต่บางอันก็จะมีนะ เมื่อกี้นี้พี่ก็มีแอบนอก นอกอันก็คือ อ๋อ ตอนเช้าพี่ก็จะกินขนมปังโฮลวีต แล้วก็กินอะไรนะ อะโวคาโดกับน้ำผึ้งนะคะ พอมื้อประมาณเนี่ยก่อน แล้วก็กินกาแฟ พี่จะกินกาแฟดำ พี่จะกิน ถามว่าน้องถามว่าพี่ปูกิน กินกาแฟกินเป็นยี่ห้อเดียวนะคะ คือ Starbucks ก็ไอ้ที่มันเป็นซองๆเล็กๆอ่ะ เหมือนมันเป็นช็อตนะ แล้วเอามาเอามาชงกินที่บ้าน ฉะนั้นพวกเราก็จะรู้เลยว่าเนี่ยคือการจดบันทึกอาหารที่เรากินในตอนเช้า นึกออกไหมคะ คือตอนเช้าเรากินอะไรเนี่ย เราก็เก็บอันนั้นอะจดบันทึกไว้นะคะ บางคนเนี่ยจะออกแบบเป็นเครื่องมือเพื่อเอาไปเก็บ ถ้าเราทำกลุ่มคนไข้ที่เป็นความดันสูงเนี่ย เราก็ต้องออกแบบเครื่องมือให้เขาอะไปจดบันทึก เพื่อจะได้รู้พฤติกรรมในการกินอาหาร แล้วก็พฤติกรรมในการใช้ชีวิตของเขา อันนี้คือเครื่องมือนี่พี่ปูบอกแค่วัตถุประสงค์เดียวแค่นั้นนะคะ ทีนี้อ่ะต่ออีกอันนึง อันแรกคือวัตถุประสงค์ ทีนี้อันที่สองพิจารณาว่าเครื่องมือและเทคนิคกระบวนการเนี่ยในการเก็บเนี่ยจะเก็บอย่างไร เรายังไม่พอถ้าพี่ปูบอกว่าคุณออกแบบเครื่องมือที่ให้คนไข้อะไปบันทึกด้วยตนเองเนี่ย คุณก็จะต้องบอกว่าใครบ้างที่จะเป็นคนใช้แบบบันทึกอันนี้ นึกออกไหม แบบบันทึกหรือแบบสังเกตพฤติกรรม หนึ่งคือตัวคนไข้ สองคือ caregiver หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคนไข้ที่เป็นความดันสูง ไม่ใช่คนไข้อย่างเดียว เราก็จะต้องเก็บ caregiver ภาษา ภาษาพยาบาลมันจะเรียก เออเหมือนผู้ดูแลค่ะ จริงๆดูเหมือนดูดีเนาะ แบบเรียกเป็น caregiver จริงๆก็คือคนที่ดูแล สมมุติโอเค ถ้าอย่างคุณแม่พี่ปูเนี่ย เขาดูแล ดูแล น้องสาวเขาอย่างเงี้ยคุณแม่พี่ก็จะเป็นคนดูแลน้องสาวหรือว่าพี่ปูดูแลคุณแม่พี่ปูก็จะเป็นคนที่ดูแลคุณแม่ฉะนั้นคนที่บันทึกก็คือคุณแม่พี่ปูแล้วก็พี่ปู นึกออกไหมคะคุณก็ต้องหาเพราะว่าบางทีอ่ะเราเก็บคนไข้อย่างเดียวเนี่ยเหมือนคนไข้ก็เข้าข้างตัวเองมันก็ไม่พอมันจะทำให้เวลาเราไป defend กับพวกจริยธรรมคือไอ้ผู้เชี่ยวชาญนี่แม่งเยอะมากในมุมพี่ปูนะไม่รู้จะเยอะแยะไปทำไมแต่นั่นคือหน้าที่ของเขาคุณต้องทำใจว่านั่นคือหน้าที่ของเขาเขาจะต้องปิดทุกประตูเพื่อให้งานเราอะดีถามว่าเขาอยากทำไหมบางทีเขาก็ไม่ได้อยากทำเขาอยากจะปล่อยปล่อยผ่านไปเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเก็บคนไข้อย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องมาให้แต่ว่าอย่าลืมว่ามันจะทำให้ข้อมูลของคุณอะดีขึ้นเขาก็ต้องยอมแสดงบทบาทเป็นคนที่เขี้ยวแล้วก็เข้มละเอียดกับคุณเราจะได้คิดให้ครบว่าอ๋อโอเคเก็บเก็บคนไข้แล้วก็เก็บ caregiver อันนี้คือขั้นตอนในการเก็บทีนี้ยังไม่พอ เครื่องมือที่คุณออกแบบเนี่ยมันก็ต้องง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาไม่ใช่ว่าออกแบบเครื่องมือแม่งเก็บยากมากเก็บร้อยปีก็ไม่จบพี่เจอหมออยู่คนหนึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นหมออยู่เซลล์มากเก่งมากฉลาดมากแต่ตกม้าตายค่ะ คุณหมอนะคะเป็นอยู่หนึ่งคนเซลล์มากฉลาดมากแต่ตกม้าตายค่ะพี่ปูช่วยช่วย quote เรื่องบทความวิจัยพี่บอกว่า อาจารย์งานวิจัยที่อาจารย์ทำเนี่ยถ้าเก็บปัจจุบันเนี้ยแล้วรอเด็กโตเนี่ยอีกห้าปีงานวิจัยอาจารย์ถึงจะเสร็จแต่ถ้าอาจารย์เนี่ยไปเอาข้อมูลเด็กที่มีย้อนหลังห้าปีเนี่ยปัจจุบันเนี้ยอาจารย์จะเสร็จ นึกออกไหมถ้าเขาอยากเก็บเด็กที่เขาตรวจปัจจุบันเนี้ยแล้วรอให้โตเป็นเกี่ยวกับเรื่องไซนัสเกี่ยวกับทอนซิลเกี่ยวกับหูคอจมูกนี่แหละค่ะเกี่ยวกับโรคอะไรไม่รู้พี่ปูจำไม่ได้แล้วหมอคนนี้แบบว่า คือคือหล่อมาก นิสัยดีมากแต่ว่าอีโก้เยอะเอาเอาเอาไปเลยห้าปีค่อยเสร็จอาจารย์ก็ค่อยทำไปแล้วกันนะคะเพราะพี่ไม่รอใครค่ะนะพี่ก็บอกว่าแล้วแต่อาจารย์เลือกแล้วกันนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ปิดกรุ๊ปกรุ๊ปที่ consult ไม่ได้ปิดนะคะคือกรุ๊ป consult อ่ะพี่อยู่ได้เพราะมันแค่เลี้ยงลูกไว้ในไลน์มันไม่ได้เยอะอะไรมากพี่ปูมีคลาสคือคุณหมอเนี่ยปรึกษาออนไลน์ไงไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ไม่ต้องปิดกลุ่มไลน์ถ้าวันใดไลน์ตายไปก็ก็หมดอายุตอนนั้นนึกออกไหมพี่บอกเอาอาจารย์เอาอาจารย์สะดวกเลยค่ะเอาเอาสะดวกพี่ปูประชดจริงๆพี่บอกอาจารย์มีเวลาเยอะแต่พี่ไม่ได้มีเวลาเยอะอาจารย์พร้อมเมื่อไหร่แล้วอาจารย์ก็กลับมาแล้วกันนะคะพี่ก็บอกแบบนี้เก็บข้อมูลครบเมื่อไหร่ห้าปีเราค่อยกลับมาคุยกันทำบทที่สี่บทที่ห้าต่อคือถ้าใครมีเวลาในชีวิต